มาดูผักบุ้งนักกีฬายิมนาสติกโลกและจักรวาลและปฐพี
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวละ เห็นมาไว้อย่างพวกน่ะ
กองเชียร์กำลังงงอยู่ว่าเขาทำอะไรกัน
<coughs> เป็นท่าเป็นท่า
อ๋อ ตอนนี้ผักบุ้งกำลังให้กำลังใจเพื่อนนะทุกคน เออ ให้กำลังใจเพื่อนหรือให้กำลังใจตัวเองไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> นี่กองอะไรคะ กองเชียร์
เราจะไม่รู้ว่าเขาแข่งอะไร กองเชียร์
สู้ๆค่ะ หนูมาเชียร์พี่ผักบุ้งค่ะ
ยิ้มหน่อยดิยิ้มยิ้มมอง
<laughs> ยิ้มโชว์ฟันหน่อยดิ โชว์ฟันหน่อยเท่มาก
<laughs> ดูเขาไม่ได้เหมือนมาแข่งกีฬา เหมือนเขามาเล่นกับเพื่อน
ไปแล้ว มาวาตื่นเต้นไหม เยี่ยมมากค่ะ มีคนอยากกอดน้องอยู่ ตอนนี้ที่บ้านจนเตียงหักไปหลายอันแล้วเนี่ยผักบุ้งอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะคู่ซ้อม
หรือว่าทำอะไรกันสองคน
คู่ซ้อมอ่ะ ฉันเห็นในคลิปวิดีโออ่ะใน iPad เพียบเลยอ่ะ ที่เธอสองคนตีลังกากันนะ
อ๋อ
อ๋อ หนูเห็นพี่บุ้งลง YouTube หนูชื่ออะไรคะ น้องจัสมินเหรอคะ เป็นแฟนคลับพี่บุ้งเหรอคะ นี่รู้จักมาวาไหมคะ เคยเห็นมาวาใน YouTube ไหมคะ เอ มาวาทักทายแฟนคลับเลย เป็นน้องพี่ผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวหนูจะได้เห็นตัวเองในช่อง YouTube มาวาไม่โชว์ฟันให้เขาดูเมื่อกี้ โชว์หรือยัง
โอ้หนึ่งที่
<laughs> ขู่เขาแล้วเขาตกใจนะ เห็นเขี้ยวเสือ
อืม ตอนตรงมันมาหันต้องถ่ายเฉียงเฉียง มันหันตอนคล้อง ผมพี่บอกแล้วผมพี่บอกแล้ว
เหรียญทองมีสองคนครับ พลอยนภัส
เย
เหรียญทองค้รับ และ อรัชยา อารั
หันมาเลยครับ
อรัชพรนะครับ
อ่า
เหรียญเงินครับ เรมี่ครับและธันรดาครับเหรียญเงินครับ ในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์อภิชาติชมชื่นครับเป็นผู้มอบเหรียญทองครับ
<laughs> เหรียญทองไปแล้วครับตอนนี้อ่าเหรียญทองแล้ว <laughs>
ครับรายการต่อไปนะครับเป็นการมอบเหรียญรางวัล
อ่า
สามเลเวลสามนะครับ ที่สองครับ
แม่ครั้งแรกที่แข่งครั้งแรกไม่เดี๋ยวครั้งแรกที่แข่งได้เหรียญทอง
แม่ดีใจมาก
ได้เหรียญทอง อันนี้คือครั้งแรกที่แข่งยิมนาสติกกลัวมาก แต่ตั้งใจที่สุดฝึกซ้อมเลยมาทุกวันเลย
ครับ ขอเชิญท่านมอบต่อเลยครับ
แม่ดีใจไง
ต่อไปเป็นการมอบเหรียญรางวัล double mini trampoline นะครับ
เพราะผมบอกว่ามุ้งต้องได้เหรียญทองกับเหรียญอะไรเท่านั้นนะ
อายุสิบเอ็ด ปีขึ้นไปเลเวล
เหรียญทองกับเหรียญอะไรที่ลูกบอกเมื่อกี้
เหรียญเงิน
สี่ four
อ่า
เพราะว่าหนูหนู
ที่หนึ่ง
มั่นใจแล้วว่าเหรียญทองกับเหรียญเงินแน่นอน
ยินดีครับ และที่ธานีครับ
หยุด แล้วหนู ให้ดูชัดๆ
มาเราไปถ่ายรูปข้างนอกกัน มีคนรอถ่ายรูปอยู่ปะ
เลมี่เลมี่
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเลมิซ่าคารค่ะ
อ่าแข่งอะไรบ้างคะ
แข่ง tumbling กับ mini tram ค่ะ
เออได้เหรียญอะไรบ้างลูก
ได้เหรียญเงินค่ะ
แต่เก่งมากคนนี้เก่งมาก